สวัสดีค่ะ มีรถ eco car สภาพสวยประหยัดน้ำมันผ่อนสบายๆเดือนละ สี่พัน บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Nissan Almera หนึ่งจุดสอง วี เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสาม ค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทค่ะ พวงมาลัย multifunction นะคะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ คันนี้สามารถเติมน้ำมัน อี สิบ ได้ด้วยนะคะ ขอฐานเงินเดือนนะคะ ได้รับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถ eco car สภาพสวยนะคะ ประหยัดน้ำมันผ่อนสบายๆ สี่พัน บาทนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถูกสุดๆเลยค่ะ ได้รถสวยๆไปใช้นะคะ เป็นรถที่ขับดีประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ คันนี้ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ สภาพสวยมากๆเลยค่ะ body สวยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ สภาพดีค่ะ body สวยนะคะ ผ่อน สี่พัน บาทเองค่ะ Nissan Almera หนึ่งจุดสอง วี เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสาม ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ